นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธนิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรมแต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงสแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต,ต่างๆเพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดีหลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณ,ณประโยชน์ ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่นชาดกห้าร้อยชาดพุทธกาลครั้งนั้นณเชตวันมหาวิหารในนครสาวัตถีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีพระเมตตาที่คุณต่อภิกษุรูปหนึ่งซึ่งกำลังเบื่อหน่ายคลายความเพียรลงทรงอนุเคราะห์ด้วยพุทธวาจาว่าดูก่อนภิกษุบัณฑิตในการก่อนนั้นได้ทำความเพียรที่ไม่น่าจะทำได้แม้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเพียงใดก็มิได้ละความเพียรแล้วพระพุทธองค์ก็ทรงระลึกชาติด้วยบุพเพนิว่าอนุสติญาณด้วยชาดกขึ้นเรื่องหนึ่ง โพชาชนียชาดกความเพียรอันยิ่งใหญ่โพชาชนียสินทบม้ามงคลแห่งนครพาราณสีได้กระทำความเพียรอันยิ่งใหญ่แม้ได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัสแต่ก็ไม่ละความเพียรพระเจ้าพรมทัตผู้ปกครองนครพาราณสีแผ่นดินอันกว้างใหญ่สมบูรณ มั่งคั่งยากยิ่งจะหาเมืองใดเปรียบนอกจากปราสาทราชมนเทียนอันยิ่งใหญ่แล้วอาชาสง่างามนามโพชาชานียะก็ถือเป็นสมบัติล้ำค่าที่เจ้าเมืองอื่นๆต้องการหวังครอบครองโพชาชานียะม้าในตระกูลสิงทบซึ่งบังเกิดจากพระโพธิสัตว์มีพละก,กำลังเลิศก,กว่าม้าทั้งปวงวิ่งเร็วดุดสายฟ้า หากแม่ทัพผู้ใดได้โค่นก็สามารถรบชนะได้ทั้งสิบทิศพละกำลังความสามารถของโพชาชนียะเป็นที่ร่ำลือไปทั่วสารทิศวันเวลาล่วงเลยผ่านไปพระเจ้าพรมทัตจากเจ้าเมืองหนุ่มสง่างามก็ล่วงเข้าไวยชาราแม่ทัพนายกองคู่พระไทยก็ล้วนแก่เท่าลงเช่นกัน เป็นโอกาสให้เจ้านครทั้งเจ็ดเมืองในชมพูทวีปร่วมมือกันนำทหารเข้าล้อมหวังยึดนครพาราณสีและอาชาโพชาชนียะทรัพย์สมบัติที่มีค่ามหา,าศาลเจ้าเมืองทั้งเจ็ดมีหนังสือแจ้งมาว่าท่านจะยอมสะละราชบัลลังก์แต่โดยดีหรือจะสละด้วยน้ำตาเฮ้ยไอ้ทูตคนนี้มันกล้าพูดกับพระราชาของเราถึงเพียงนี้เชียวหรือ ดีมากไปแล้วน้อยมาคนเดียวยังกล้าเสียบันข้างหลังเลยไหมเพ่ได้ข่าวว่าท่านมียอดอาชาไม่ใช่หรือแน่จริงก็ควบออกไปลบเลยสิอยากจะเห็นนักวันแน่สักแค่ไหนข้าไม่ยอมให้ไกลมารังแกง่ายๆหรอกแล้วพวกท่านจะได้เจอดีเหมือนกันหลังจากที่ทูตกลับไปพระเจ้าพรมทัตทรงเรียกประชุมอำมาตย์ราชมนตรีทั้งหมด หากปล่อยให้เจ้าเมืองทั้งเจ็ดนำทหารมาบุกยึดชาวบ้านต้องบาดเจ็บล้มตายเป็นอันมากแน่ๆนพวกท่านว่าควรจะทำอย่างไรดีข้าแต่สม,มุติเทพข้าพระบาทจะขอสละตัวเองทำลายกองพลทั้งเจ็ก่อนที่พวกมันจะเข้ามาบุกยึดเมืองเราเองพยะยะค่ะท่านเพียงคนเดียวจะรับศึกใหญ่ครั้งนี้ได้หรือข้าแต่สม,มุติเทพถ้าข้าพระบาทได้ม้าโพชาชนิยะแล้วใสพระราชาทั้งเจ็พระองค์ ก็มิเกินความสามารถของข้าพระบาทได้หรอกพระยะค่ะถ้าท่านมั่นใจเช่นนั้นม้าสินทบโพชาชนิยะหรือม้าอื่นก็เอาเถิดชีวิตเราและชาวพาราณสีอยู่กับท่านแล้วขอให้มีชัยกับมาเถิดนายทหารม้านั้นรับพระดำรัสแล้วก็ถวายบังคมพระราชาลงจากปราสาทน,นำม้าสินทบโพชาชนิยะมา แล้วก็ผูกสอดกรอบทุกอย่างเน็บพระขันขึ้นหลังมา้าออกจากพระนครไปประดึกฟ้าแลกนายทหารมา้านำทหารเข้าโจมตีข่าศึกทัพแรกอย่างรวดเร็วและรุนแรงดุดธนูดัง,งเอาบุกเข้าไปพวกเราจับตัวเจ้าเมืองให้ได้บุกเฮ้ยเจ้ามา้าไอ้ิุงแสงฆ่าได้ไงวะเยวต้องเล่นข่านั่นปไปสิวอล ล้อด้วยมมาข้ามันวิ่งช้าแค่ชั่วพริบตาเดียว หมาสิงทบโพชาชนียะและนายทหารหมาผู้กล้าหาญก็สามารถทะลวงเข้ามากลางค่ายข้าศึกกองทัพแรกได้และจับเจ้าเมืองมาได้อย่างง่ายได้ข้าพระบาทจับตัวเจ้าเมืองกองทัพแรกมาให้แล้วพระเจ้าค่ะเก่งมากขอให้เจ้าโชคดีได้รับชัยชนะปราบอีกหกกองทัพให้ได้ เมื่อจับราชาองค์ที่หนึ่งได้และนำเข้าสู่พระนครแล้วนายทหารม้าและอาชาโพชาชนิยะก็ผุกตะลุยตีค่ายอื่นๆต่อไปจนจับพระราชาได้ถึงห้าพระนครมันเก่งจริงนี่วะไม่น่าเลยราปล่อยเราไปทาเราโดนมันมาขับมาขออยากกลับไปากแล้ ที่ตอนนี้มาทาโอดครวนอยู่ในคุกไปเถอะพวกเจ้าไปเถอะเจ้าโพชาชนิยะเราไปทําลายกองทัพที่หกกันต่อนายทหารมา้าควบอาชาโพชาชนียะต่อสู้กับกองทัพที่หกอย่างสุดกำลังจนสามารถจับตัวพระราชามาได้แต่อนิจจา ึกกับกองทัพที่หกนี้อาชาโคชาชนียะเสียหลักได้รับบาดเจ็บสาหัสโถลเลยเพียงข่ายเดียวเท่านั้นเองใ,ในเมื่อเจ้าบาดเจ็บสาหัสถึงเพียงนี้ก็พักเถอะเราจะควบม้าตัวอื่นไปแทนก็ได้โอ้โหโดนเยอะเหมือนกันเนี่ยนมีตั้งหลายแผลแน่เลือดเต็มเลยอะน่ากลัวเเจ้าีย ทหารเสีเปล่าใจสาะจริงๆไปดีกว่าเอนแล้วจะเป็นลมเพื่อนเอ้ยนอกจากเราแล้วไม่มีม้าตัวไหนที่จะพาเจ้าไปทำลายค่ายที่เจ็ดของศัตรูได้หรอกถึงแม้อาชาโพชาชนียะจะบาดเจ็บสาหัสเพียงใดแต่ก็ยังมีความเพียรไม่หวาดหวั่นต่อความเจ็บปวดเนื่องด้วยรู้ว่ามีเพียงตนเองเท่านั้น ที่จะพานายทหารผู้กล้าออกรบจนชนะได้หากว่าเรายอมแพ้ต่อความเจ็บปวดเสียตั้งแต่ตอนนี้ทัพเราก็คงต้องพ่ายแพ้พระเจ้าพมาทัศก็จะเป็นอันตรายเราจะไม่ยอมแพ้เราจะเพียรพยายามต่อสู้จนชนะข้าศึกทั้งหมดให้ได้ไปเถอะนักรบผู้กล้าไปทำลายข้าวที่เจ็ดด้วยกันอาชาโพชาชนียะทนต่ออาการบาดเจ็บ ฮึดสู้จนจับพระราชาได้เมื่อมาถึงทวารหลวงก็สิ้นแรงลง้มลงโอ้ไม่ข้าแต่มหาราชพระองค์อย่าทรงฆ่าพระราชาทั้งเจ็ดเลยจงให้กระทำสาบานแล้วปล่อยไปแม้พระองค์ก็จงทรงบำเพ็ญทานรักษาศีลทรงครองราชสมบัติโดยธรรมเถิดด้วยพระบารมีแห่งพระโพธิสัตว์ คำสั่งเสียในสำนึกของอาชาโพชาชนียะก็รู้แจ้งในพระไทยของราชาพรมทัตทุกประการเมื่อสั่งเสียเสร็จอาชาโพชาชนียะก็จากโลกไปอย่างสงบสุขพระเจ้าพรมทัตโปรดให้ทำพิธีสมม้าสินทบโพชาชนียะอย่างสมเกียรติและได้ประทานยศใ,ใหญ่แก่นายทหารมา้า และทรงทำตามคำสั่งเสียของอาชาโพชาชนิยะครองราชโดยทศพิตราชธรรมตลอดพระชนชีพ